สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งสองสามนะครับผม
ได้แล้ว
มาครับวันนี้ ก็เป็นมุมเดิมซีรีส์ลองกินตามคำเรียกร้อง อ่าไม่ใช่ตามคำเรียกร้องไอ้นี่ ตามที่บอกคลิปแล้ว
อ่า
มาม่าชานมไข่มุก ครับ
เฮ้ย ไม่เตรียมกันก่อนเรา
อ่านี่มาม่าชานมไข่มุกรอบนี้ไม่เสกอะไรทั้งนั้นแหละรอบแล้วเสกไปแล้วมันไม่มา
อย่าเสกเลย
อ่านี่ก็เป็นมาม่าชานมไข่มุก มีซื้อมาสั่งกระปุก ซื้อมาเมื่อเช้ามาเลเซีย ขับมอเตอร์ไซค์ไปเมื่อเช้า
เร็วจริง
<laughs> อ่าคุณเล่นซื้อมาจากเอ่อไอ้นี่ Shopee กระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ทั้งร้อนทั้งเย็น มาม่าห่าไปกินใส่แข็ง อ่ะไม่ไม่พูดเยอะวันนี้ จัดเลยแล้วกันครับน่าจะรีวิวกันมาหลายช่องแล้ว
อืม
นี่ช่องเราก็ ขอไปลองกินแล้วกัน ถ้ารีวิวอ่ะคนอื่นเขารีวิวไปแล้วแหละ
รีวิวไปแล้วไม่เหลืออะไรให้รีวิวแล้ว
เออ ใช่เราก็เราอยากกินไง
น่ากิน
เกิดความอยากกินว่าไอ้มาม่าชานมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันทั้งร้อน อันนี้นะอันนี้เป็นร้อนนะครับร้อนแล้วก็ ร้อนแล้วก็เป็นเย็น เย็นนี่มันใส่น้ำแข็งได้ด้วยนะ เห็นครับว่าข้างในมีไอ้พวก ไข่มุกด้วย อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับผม อ่าครับเดี๋ยวก็ตัดภาพเลยต้มมาม่าเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ไปรีวิวข้างในก่อนแล้วกัน
อืม
แกะเลยปะ
แกะเลย
จัดไป
อยากเห็นน้องแกะแล้ว
เอออยากเห็นข้างในเราต้องแกะแล้ว
อยากดูไข่มุก
ไข่มุกใช่ไหม
อยากดูไข่มุก
จัดเลยโถเราอะ หิวแล้วด้วยเนี่ยประเด็น <coughs> มามา จัดเลยแล้วกันหนึ่งกระปุกเราจะมา ดูข้างในกันนะครับ จะเปิดฝาฉีกเหมือนรอบแล้วไม่เอานะ
ไม่ไข่มุกเขา
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ไข่มุก
มันทั้ง แตกต่างจากหน้าปก
เฟี้ยวปะล่ะนี่ไข่มุกไข่มุก กล้องไหนวะกล้อง ไข่ไข่
โคตร โคตรจี้
ไข่มุกไข่มุก แล้วก็เหมือนเดิมไอ้ซ่อมงองอโอ้อันนี้โคตรพีคอะโคตรชอบเลย
อะไรนะรอดด้วยไข่มุกอ่ะ
เออหลอด หลอดดูด โคตรเท่เลยขอแกะดูหน่อยแล้วกัน ทิ้งไป เดี๋ยวให้ปอกไปเก็บ
เหมือนลิปสติกเลยวะ
นี่ เห็นปะ เธอเธอแล้วกูไอ้
กาเล่นนะ
กาเล่นนะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
อันนี้ก็น่าจะเป็นผงชานมกับผงเอ่อ
ผง
ผงอะไรสักอย่าง
ผงอันนั้นป่ะ
ผงเผ็ดๆอ่ะผงเผ็ดๆเออ
เหรอ เครื่องปรุง
เออเครื่องปรุงก็เท่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้ามาเดี๋ยวต่อไปเราก็
อืม
ต้มมาม่ากันเลยดีกว่านะครับผมมีสองถ้วยเดี๋ยวแกะสองถ้วยเลย อีกถ้วยเก็บไว้ก่อน <laughs> อ่าเดี๋ยวกินสองถ้วยถ้วยหนึ่งกินแบบแบบร้อน อีกถ้วยหนึ่งก็
แบบเย็น
อ่าใส่น้ำแข็งแบบเย็นครับผมปะเจอกันตอน ต้มนะครับผมเดี๋ยวต้มเสร็จแล้วกลับมาใหม่ครับผม ป่า
เย้
ครับผมมาก็
ครับ
กลับมาแล้วครับต้มมาม่ามาเหมือนเดิมก็อินเสิร์ตให้ดูไปแล้วนะครับผม
อืม
มาแล้วก็จะมา ลองกันเลยแล้วกัน นี่แบบร้อนต้มมาร้อนๆเลย หลอดกับส้อม ซัดแบบร้อนก่อนแบบเย็นค่อยว่ากัน อ่า
เดี๋ยวนี้ใส่น้ำแข็งใช่ไหม
อ่า
ตัดไป
ตอนต้มมันกลิ่นโคตรหอมอ่ะหอมไหม ตอนตอนเทน้ำร้อนทีแรกอะนะ
ได้อยู่ กินชานม
เป็นอะไรที่แบบ
ใช่เลย
ขออนุญาตเปิดฝาออกไปเลยแล้วกันนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ หยอดไว้ มา เฉย ยังชอบเลยมีหลอดมีหลอดเลย
เหมือนได้กินชานมไข่มุกแทนมาม่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีคอนเทนต์หน้า ซื้อซื้อชานมแบบแก้วยี่ห้ามา แล้วแล้วก็เทใส่ชามแล้วก็เอาแบบเส้นมาม่าลงไปแทนอ่ะ มันจะมีความหวานไงแต่มันจะไม่เผ็ดเหมือนตัวนี้ไง ตัวนี้มันจะเผ็ดไง คลิปหลอดถูกด้านบอกไม่รู้นะครับ <laughs> น่าจะทางนี้แหละ
ร้านนี้แหละถูกแล้ว
เขาแหลมแหลมลงอยู่แล้วแหละ อ่านี่อันนี้เก็บไว้ก่อน เอาไง
เอาเลยโซยเลย
กูก่อนเลยเหรอ
ก้อนเลย
เปิดประเด็นอีกแล้ว
เปิดเลย เกิดอะไรขึ้นก็ได้เตรียมตัวทัน
มา <laughs> โอเคมาครับ
สูตรใหญ่ อร่อยไหมครับ
หิว
เป็นไงบ้างรสชาติบอกรสชาติบอก บอกท่านผู้ชม
มันจะหวานก็ไม่หวานอ่ะ มันจะเผ็ดก็ไม่เผ็ดอ่ะ มันแบบ เอาแบบว่ารสชาติคือเครื่องหมายคำถามอ่ะ
อะไรเอ่ย ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ อ่ะลองกินเลย
ดูสิครับ
รสชาติมันคือเครื่องหมายคำถามมากเลยอ่ะ นี่คือยังไม่ได้ลองดูดน้ำนะ
ดูเส้นนะเส้นเส้นอย่างนุ่ม
จัดเลย <laughs> อันนี้ดูท่าจะหิวเหมือนกูอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ชิมแล้ว อันนี้หิวครับ เป็นไง
นั่นแหละ อะไรเอ่ย
มันก็
รสมัน
หวานก็ไม่ มันก็หวานก็มี เผ็ดก็มีอ่ะ มันยังไงอ่ะ
หวานหวานเผ็ดๆอ่า
อืม แต่แต่มันก็ กินได้อ่ะ ถือว่าไม่แย่อ่ะ เบิ้ลเลยอ่ะ หิวไม่ได้กินข้าวเที่ยง <laughs> เอ๊ะจะมาไหมเนี่ย
เบิ้ลไปเลย ผมรอกินอย่างเย็นละ
<laughs> ไม่เชิงนะ หืม
ผมรอกินอย่างเย็น ผม ไง
ลืมไป
ว่า
มันร้อน
ร้อนนั่นแหละ
ลิ้นพองเลยอ่ะ จะจะเติมน้ำแข็งถ้วยนี้หรือจะเติมถ้วยนี้ ถ้าเติมถ้วยนี้เราจะได้กินเย็นครึ่งถ้วย แต่ถ้าเติมเย็นเข้าไปแล้วมันไม่อร่อย มันต้องกินเย็นอะเต็มถ้วยเนี้ย
เอาอย่างโทษนี้ก่อน
อะ
อันนี้ เอานี้เลยใส่เย็นไป
อันนี้นะเต่าแล้วก่อนป่ะ อ่าใส่เย็นเลย อ่าเดี๋ยวใส่เย็นก่อนเลย เราใส่น้ำแข็งแป๊บนึง เดี๋ยวที่เก็บไว้ก่อนเผื่อเย็นอร่อยเดี๋ยวเอาถ้วยนี้ไปเติม อันที่จริงก็ชงไว้สองถ้วยแหละกะกินร้อนถ้วยหนึ่งเย็นถ้วยหนึ่ง แต่ว่า กันเหนียวไว้ก่อน กันแบบว่าพอใส่น้ำแข็งแล้วกินไม่อร่อยอ่ะ
จะกินไม่ได้
มันเอาน้ำแข็งออกไม่ได้ไง <laughs> แต่ถ้าเติมน้ำแข็งแล้วอันนี้ยังมีร้อนอยู่ไงยังพอไว้เก็บเออไว้โซยได้หน่อย อ่ะครับเดี๋ยวรอเติมน้ำแข็งแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้โห
รอมาเจี๊ยบเลย มันล่อมาเจี๊ยบเลยอ่ะ
ก็จะได้รู้ไงว่าเย็นจริง เนี่ยผมกินวันเย็นนะ
มาแล้วครับผมก็เติมน้ำแข็งมาแล้วนี่น้ำแข็งเป็นก้อนเลยเว้ย
ครับ ดูมันจะเป็นยังไงมันจะแตกต่างจากเมื่อกี้ไหมหรือว่าจะแย่กว่าเดิม
<laughs> แข็งแข็งเป็นก้อนเลย เออเทียบไปใส่แล้วมันเป็นดูเป็นไข่ไข่ยังไงไม่รู้อะ เนี่ยใส่แล้วมันดูเป็นไข่ไข่อะ ถ้ากล้องจะเห็นไหมอะมันจะเป็นไข่ไข่อะไม่รู้อะ <laughs> เออ
อย่าเลยเดี๋ยวหก นึกภาพตามกัน
เออมันเป็นไข่ไข่อะมันเย็นเย็นนะเป็นแปลกๆอะ ก็ยังไม่ชิมทีเด็ดเลยไข่มุกเนี่ย ช่างมันเถอะซัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเปิดประเด็นฮะ
เป็นไงมั่ง โก้ย อี
บอกตรงอ่ะ คิดถูกแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ที่เติมน้ำแข็งแก้วเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
ลองดิ
ไม่เคยกิน ไม่จะจะเป่าจะเป่าให้ได้
ไข่ก็ช่าง
มันเย็นแล้ว
ไข่ไม่ช่างสรรหามาทำนะมาม่า ทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ร้อนๆไม่เท่าไหร่ไอ้เย็นๆนี่แหละประเด็นเลย
ไม่รู้รสชาติ
<laughs> เป็นไง มัน
ไม่รู้เลยมันมัน
มันอะไร
จืดๆอ่ะ
อะไรเอ่ยอะ
อืม
<laughs> เครื่องหมายอะไรเอ่ยอะเป็นมาม่าที่ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยไว้เยอะมากอะ ลองไหมลองดูน้ำไหม
ดูเลย
หลอดโอ้โห ว่าแล้วดูดไม่ขึ้น <laughs> มาม่ามาม่าเต็มเลย
คิดได้ไงมาม่าใส่น้ำแข็ง แล้วทำไปไข่มุกเลยนะ
เนี่ยดูเป็นไข่ไข่
ใส่ไข่มุก ไม่รู้รสเลยฮะไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ไม่ใช่ ถ้าใช้เนี่ยมันต่างกับตักกินเลย
อืม
ลองไหม
อ่า
ความรู้สึกต่างกันเลยอะเราลองดูน้ำเลย เผ็ดแสบคออะ
ใช่
ฮะ
แต่พอเพราะมัน
เผ็ดแสบคอเลยอะ
เรากินน้ำเข้าไปไม่มีเส้นตาม
อืม ใช่มันมันสู้แบบตักกินเลยไม่ได้อะแต่ถ้าเทียบแล้วระหว่างอ่ะอันนี้เย็นแล้วกัน อ่ะอันเนี้ยร้อน กินร้อนอร่อยกว่าอ่ะความคิดกูเลยกูโหวตเลยกินร้อนอร่อยกว่า
ร้อนอะไรก็
เออ
เรากินมาม่าร้อนมาตลอด มาม่าเย็นไม่เคย
<laughs> กิน ใช่มันเย็นแล้วมันเผ็ดๆอ่ะทั้งเผ็ดทั้งเย็นอ่ะ มันเลยแปลกๆอ่ะ ต่อเราเลยป่ะ อย่างอ่ะโอเคเดี๋ยวไว้หลังกล้องเดี๋ยวไปซอยกัน
หลังกล้องกัน
<laughs> หลังกล้องเดี๋ยวไปซอยกันอ่าอันนี้ก็โอเครู้เรื่องแล้ววันนี้
รู้แล้ว
เดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยวตัดตัดภาพไปสรุปอีกทีแล้วกันนะครับผมมาครับสรุปกันเลยดีกว่า แป๊บนึง <laughs> ก็เอาเป็นว่าไอ้มาม่าเนี่ย เอานี้ไปดู กินได้ทั้งร้อนทั้งเย็น กินร้อน อร่อยกว่าดีที่สุดกินร้อนอร่อย มันก็ถือว่ากินได้อะมันไม่แย่อะ จะว่าอร่อยก็ไม่เชิงอะ
อืม
และทั้งเส้นทั้งอะไรทีเด็ดที่สุดคือ
ไข่มุก
เออไข่มุกแม่ง
ไข่มุกเด็ด
มันมันอร่อยนะหวานหวาน อร่อยแต่ลองลอง
ดีที่สุดในถ้วยแล้ว
ลองเทกินทีแรกแล้วตั้งแต่ยังไม่ลงอ่ะที่แกะออกจากซองแล้วลองแกะลองชิมดูเม็ดหนึ่งเออมันก็อร่อยนะเห็นคำว่าไข่มุกอร่อยเออมันก็อร่อยจริงๆอ่ะแต่ว่า อย่างอื่นก็ อะไรเอ่ยแบบ ให้เครื่องหมายคำถามไว้แบบล้านล้านอันเลยตึ๊ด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 
ไม่รู้เรื่อง
เออ ไม่รู้เรื่อง อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ
ครับ
ไอซีรีส์ลองกิน วันนี้เป็นลองกินชานมไข่มุก เดี๋ยวก็เดี๋ยวเพื่อรอบหน้ามีอะไรมาลองกินอีกก็
จะจะมีอีกเหรอ
จะมา มีมี
นี่ก็แย่นะ
เฮ้ยมันก็มีเรื่อยๆอ่ะหาอะไรมาลองกินกันต่อ ครับผมสำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็ ขอแค่นี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ
อร่อยปะ
อร่อยไหม
อร่อย
ไข่มุกกะทิเด็ด แต่แม่งของอื่นอ่ะเฉยๆว่ะมันมันก็งงๆจริงๆอ่ะ
อืมอะไรเนี้ยทั้งถ้วยไข่มุกอร่อยอย่างเดียว
กลายเป็นกูกินเย็นอยู่คนเดียวเลย
รับผิดชอบดิให้กูได้รู้ไง
เออ กูคิดถูกจริงๆที่ที่กินเย็นแค่ครึ่งถ้วยเนี่ย